คัมภีร์พุทธวงศ์ที่เราเรียนกันนี้ เราจะได้เห็นอัธยาศัยบนเส้นทางแห่งสัมมาสัมโพธิญาณอันยาวไกล เราจะได้เห็นอัธยาศัยและความมุ่งมั่นปรารถนาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าตลอดระยะเวลาอันแสนยาวนานนั้น องค์พระศาสดาของเราทั้งหลายทรงฝ่าฟัน ทรงมุ่งมั่น ทรงอุตสาหะ ทรงสละด้วยเลือดเนื้อ เอ็นกระดูก เยื่อในกระดูกมา เพื่อที่จะปรารถนาความเป็นพระสัพพัญญุตญาณ ว่าที่พระองค์จะบำเพ็ญบารมีเหล่านั้นสมบูรณ์เพียบพร้อมทุกประการ แล้วสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ ด้วยความตั้งมั่นจริง และด้วยความที่ไม่ลงละเลิก ความปรารถนาเหล่านั้นที่ยิ่งใหญ่และสมบูรณ์เพียบพร้อมทุกๆประการ ฉะนั้นแล้วการที่เราเรียนพุทธวงศ์เหล่านี้ เราจะได้เห็นพุทธจริยา เราจะได้เห็นพุทธปัญญาของพระองค์ว่าทรงล้ำเลิศประเสริฐขนาดไหน มีแง่มุมและก็ความเป็นไปแห่งการเกิดขึ้น ความเป็นไปแห่งความบังอาจเรื่องธรรมะ ซึ่งมีมากมายหลายประการ ที่พระองค์นั้นทรงกระทำกิจเหล่านั้นด้วยความตั้งใจจริง ด้วยความกรุณาอันสูงส่ง และด้วยความที่กรุณาเหล่านั้นทรงกระตุ้นเตือนให้พระองค์ทรงแสดงธรรมเพื่อโปรดหมู่สัตว์ผู้ที่มีอัธยาศัย ผู้ที่เกิดมาแล้วในโลก ผู้ที่ปรารถนามรรคผลเหมือนๆ กัน ซึ่งท่านเหล่านั้นเป็นบุคคลที่มีบุญญาธิการที่เคยกระทำไว้แล้ว เป็นบุคคลที่มีสัมภารธรรมที่ทรงสั่งสมมาดี และเหตุทั้งหลายเหล่านั้นทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทำให้ความเป็นสาวกก็ดี ความเป็นสัมมาสัมพุทธะก็ดี ทรงเพียบพร้อมและเต็มที่บริบูรณ์ อย่างที่เราจะได้สดับต่อจากนี้ไป ซึ่งเป็นคัมภีร์พุทธวงศ์ที่เป็นคัมภีร์ที่จะรับฟังแล้ว จะยังศรัทธาให้ตั้งมั่น จะยังศรัทธาที่หันไปหมุนไป เพื่อทำลายความไม่มีศรัทธา เป็นคัมภีร์ที่จะทำให้ความเพียรเกิดขึ้น เพื่อทำลายความเกียจคร้าน จะเป็นคัมภีร์ที่ทำให้สติเกิดขึ้น ทำลายความประมาท เป็นคัมภีร์ที่จะทำให้สมาธิเกิดขึ้น ทำลายความฟุ้งซ่าน เป็นคัมภีร์ที่จะทำให้ปัญญาเกิดขึ้น เพื่อทำลายความหลง ต่อจากนี้ไปสมควรแก่เวลาที่จะเข้าสู่ห้วงโอกาสแห่งคัมภีร์พุทธวงศ์ พุทธานิกายพุทธวงศ์เล่มที่ 9 ภาคที่ 2 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น รัตนะยังอวกัน ดวงนิมิตรัตนจงกรม ข้อที่ 1 ท้าวคหบดีพรหมเจ้าโลก ประคองอัญชลี ทูลขอพรอันยอดเยี่ยมว่า หมู่สัตว์ในโลกนี้ ที่มีกิเลสดุจธุลีในดวงตาน้อย ยังมีอยู่ ขอจงเอ็นดูแสดงธรรม โปรดหมู่สัตว์นี้ด้วยเทอญ พระผู้มีพระภาคเจ้า เจ้าโลก ผู้สูงสุดในกาลชน อันหมู่พรหมผู้ประคองอัญชลี ทูลขอว่า หมู่สัตว์ในโลกนี้ ที่มีกิเลสดุจธุลีในดวงตาน้อย ยังมีอยู่ ขอจงเอ็นดูแสดงธรรม โปรดหมู่สัตว์นี้ด้วยเทอญ ข้าแต่พระผู้นำ ขอพระสุคตโปรดแสดงธรรม โปรดแสดงอมตะบท โปรดแสดงธรรม เพื่ออนุเคราะห์โลกทั้งหลาย พระตถาคตผู้มีวิชชา และจรณะพรั่งพร้อมแล้ว ผู้คงที่ ผู้ทรงความรุ่งโรจน์ ทรงพระวรกายสุดท้าย ไม่มีผู้เปรียบ ทรงเกิดพระกรุณาในสัตว์ทั้งปวง พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้พระศาสดาทรงสดับคำของพรหมนั้นแล้ว จึงได้มีพระพุทธดำรัสว่า ดูก่อนพรหม เราเปิดประตูแห่งอมตะนครสำหรับท่านแล้ว ขอสัตว์ที่มีโสตะจงปล่อยศรัทธาออกมาเถิด แต่ก่อนเราเข้าใจว่าจะลำบากเปล่า จึงไม่กล่าวธรรมอันประณีตที่คล่องแคล่วในหมู่มนุษย์ สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้ายอมมุนี ผู้ทรงอนุเคราะห์เวไนยสัตว์ทั้งหลาย ทรงออกจากต้นอาชวาลนิโครธ เสด็จพุทธดำเนินโดยลำดับ ก็ถึงกรุงพาราณสี ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งเหนือพุทธอาสน์อันประเสริฐนั้น ทรงประกาศพระธรรมจักรคือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรคอันอุดม แก่ภิกษุปัญจวัคคีย์ พระผู้มีพระภาคเจ้าประกาศพระธรรมจักรนั้นแล้ว ภิกษุปัญจวัคคีย์คือ โกณฑัญญะ ภัททิยะ วัปปะ มหานามะ และอัสสชิ ทั้งหมู่เทวดาพรหม 18 โกฏิในครั้งนั้น ก็ตรัสรู้ธรรมในการประชุมครั้งแรก ภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งหมด อันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นทรงแนะนำโดยคำบรรยายอื่นตามลำดับ พร้อมทั้งหมู่เทวดา พรหม 18 โกฏิ ในครั้งนั้น โสดาปัตติผลได้มีในการประชุมครั้งแรก พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จพุทธดำเนินถึงกรุงราชคฤห์ พระยอมมุนี ประทับ ณ พระวิหารเวฬุวันมหาวิหาร พระเจ้าพิมพิสารทรงสดับข่าว ก็เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ท้าวเธอมีบริวารมากถึง 11 นหุต ทรงบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเทียน ธูป ของหอม และดอกไม้เป็นต้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอนุปุพพิกถา ประกอบด้วยกามาทีรบในสมาคมนั้นนั้นแล จบเทศนาในครั้งนั้น สัตว์ 84,000 มีพระราชาเป็นประธาน ก็ตรัสรู้ธรรม พระเจ้าสุทโธทนะพุทธบิดาทรงสดับข่าว ก็ทรงส่งทูตเก้าคน พร้อมด้วยบริวาร 9,000 คน ทูตทั้งเก้าคน พร้อมด้วยบริวาร 9,000 คน ก็บรรลุพระอรหันต์ ทูลขอบวชกับพระมุนี ในที่สุดอารุทายีอำมาตย์ ก็ถือเพศภิกษุพร้อมด้วยบริวาร 1,000 คน ท่านจึงทูลอาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้า พระจอมสักยมุนีทรงรับอาราธนาแล้ว เสด็จเดินทางใหญ่ เสด็จพุทธดำเนินมาโดยลำดับ พร้อมกับด้วยภิกษุ 20,000 รูป ก็ลุถึงกรุงกบิลพัสดุ์ พระองค์ทรงกระทำปาฏิหาริย์ ณ ริมฝั่งแม่น้ำโรหิณี พระผู้มีพระภาคเจ้า จอมสักยมุนี ประทับนั่งแสดงธรรม คือมหาเวสสันดรชาดกโปรดพระบิดา ท่ามกลางบัลลังก์นั้น สัตว์ 84,000 ก็ได้ตรัสรู้ธรรม พระประยุรญาติเหล่านี้ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าผู้สูงสุดในกาลชนนี้เป็นเช่นไร กำลังฤทธิ์และกำลังปัญญาเป็นเช่นไร กำลังของพระพุทธเจ้าเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่โลกเป็นเช่นไร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระดำริว่า พระประยุรญาติเหล่านี้ พร้อมทั้งเทวดา และมนุษย์ไม่รู้หรอกว่า พระพุทธเจ้าผู้สูงสุดด้วยในกาลชนนี้เป็นเช่นนี้ กำลังฤทธิ์และกำลังปัญญาเป็นเช่นนี้ กำลังของพระพุทธเจ้าเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่โลกเป็นเช่นนี้ เอาเถิด ยามเราจะแสดงกำลังของพระพุทธเจ้าอันยอดเยี่ยม จากเนรมิตที่จงกรม ประดับด้วยรัตนะในนภาอากาศ เทวดาภาคพื้นดิน เทวดาชั้นจาตุมหาราช เทวดาชั้นดาวดึงส์ เทวดาชั้นยามา เทวดาชั้นดุสิต เทวดาชั้นนิมมานรดี เทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตดี ทั้งเทวดาเนื่องในหมู่พรหมก็ร่าเริง พากันทำเสียงเกริกก้องอย่างเต็มที่ แผ่นดินมนุษย์โลก พร้อมทั้งเทวโลกก็สว่างจ้า โลกันอริยมหานรกอันหนาก็ปิดกั้นไว้ไม่ได้ ความมืดมิดก็ได้ถูกขจัดออกไป เทวดาและมนุษย์ทั้งนรกต่างก็เห็นปาฏิหาริย์อันอัศจรรย์ถึงปีติปราโมทย์อย่างยิ่ง แสงสว่างอันโอฬารไพบูลย์ได้เกิดในโลกนี้ พร้อมทั้งเทวดา คนธรรพ์ มนุษย์ รากษส และในโลกอื่นทั้งสอง ทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำ ทั้งเบื้องขวางกว้างออกไป พระยสดาผู้สูงสุดในกาพย์ผู้ยอดเยี่ยม ผู้นำพิเศษ ได้เป็นผู้อันเทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว ผู้มีอานุภาพมาก มีคุณลักษณะนับร้อย ทรงแสดงปาฏิหาริย์อันอัศจรรย์ ในสมาคมนั้น พระชินพุทธเจ้าผู้ศาสดาเหาะขึ้นไปในพื้นนภาอากาศ ทรงเนรมิตอิเกฬุบรรพตอันน่ารื่นรมย์ เป็นที่จงกรม เทวดาในหมื่นโลกธาตุก็นอบน้อม พระตถาคตในสำนักพระชินเจ้า พากันทำพุทธบูชา พระองค์ผู้มีจักษุสูงสุดในนรชน ผู้นำโลก อันเทวดาผู้ประเสริฐทูลวอนแล้ว ทรงพิจารณาเห็นประโยชน์ในครั้งนั้น จึงทรงเนรมิตที่จงกรมอันประดับด้วยรัตนะทั้งหมด สำเร็จลงด้วยดี พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้นำโลก เป็นผู้ชำนาญในปาฏิหาริย์สาม คือ อิทธิปาฏิหาริย์หนึ่ง อาเทสนาปาฏิหาริย์หนึ่ง อนุสาสนีปาฏิหาริย์หนึ่ง และจึงทรงเนรมิตที่จงกรมอันประดับด้วยรัตนะทั้งหมดสำเร็จด้วยดี ทรงแสดงยอดอิเกฬุบรรพตในหมื่นโลกธาตุ เป็นประหนึ่งเสาซึ่งตั้งอยู่เรียงกัน เป็นรัตนจงกรม ที่จงกรมสำเร็จด้วยรัตนะ พระชินเจ้าทรงเนรมิตที่จงกรมเหลื่อมล้ำหมื่นโลกธาตุ ที่สองข้างพื้นที่เป็นทองทั้งหมด ณ รัตนจงกรม ทรงเนรมิตไพรีทองล้วน ปูด้วยแผ่นกระดานทอง เวียนไปตามจันทร์คันคู่ทั้งสองข้าง รัตนจงกรมที่ทรงเนรมิตเหมือนอาจด้วยกายแก้วมณี กายแก้วมุกดา ส่องแสงสว่างไปทุกทิศเหมือนดวงอาทิตย์ขึ้น ณ ที่จงกรมนั้น พระชินสัมพุทธเจ้ายอมบาท ผู้มีมหาปุริสลักษณะ 32 รุ่งโรจน์อยู่ เสด็จจงกรมเหนือที่จงกรม เทวดาทั้งหมดมาประชุมกัน โดยดอกมณฑารพ ดอกปทุม ดอกปาริฉัตร อันเป็นทิพย์ ลง ณ ที่จงกรม หมู่เทพหมื่นโลกธาตุมาประชุมกัน เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ก็ยินดีร่าเริงบันเทิงใจ หมอบลงนมัสการ เทวดาชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นโยนิเทพชั้นนิมมานรดีเทพชั้นปัตนิมมิตวัตวัตดีเห็นพระผู้นำโลกก็พากันดีใจ มีจิตเบิกบานยากสุวรรณหรือแม้แต่กินรีพร้อมทั้งเทวดาคนธรรพ์มนุษย์และร่างยนต์พากันชมพระองค์เหมือนชมดวงจันทร์ที่ขึ้นโคจรในท้องนภาอากาศพรหมชั้นอภัสราชั้นสุวรรณยิงหะชั้นเมหภระและชั้นอนิฐาพากันยงผ้าขาวสะอาดหยิบมาของอัญชลีอวยดอกวันทารกผ้าหนีวัดหลมอยู่นนยันโบกผ้าณพื้นอัมพรในครั้งนั้นด้วยเพียงอุทานว่าโอ้พระชินเจ้าผู้อนุเคราะห์ด้วยประโยชน์เอื้อกูลแก่โลกพระองค์เป็นพระศาสดาเป็นยอดเป็นธงเป็นหลักเป็นที่พักที่พึ่งพาอาศัยเป็นมาที่ของเราทั้งหลายเป็นผู้หลงอยู่แห่งอย่างรองเท้าเทวดาผู้มีมหิทธิฤทธิ์ในหมื่นโลกธาตุต่างยินดีร่าเริงบันเทิงใจพากันห้อมล้อมนมัสการเทพบุตรเทพธิดาเลื่อมใสมีใจยินดีแล้วก็พากันบูชาพระราชพระด้วยดอกไม้ห้าหนีหมู่เทพเห็นพระองค์ก็เลื่อมใส มีจิตยินดีพากันบูชาพระราชพระด้วยดอกไม้ห้าหนีโอ้ความอัศจรรย์ในโลกไม่เคยมีน่าขนลุกขนชันความอัศจรรย์น่าขนลุกขนชันเช่นนี้เราไม่เคยเห็นเทวดาเหล่านั้นนั่งอยู่ในภพของตนของตนเห็นอัศจรรย์ในท้องฟ้าก็พากันยินดีร่าเริงใจ เทวดาที่อยู่ในอากาศอยู่ที่ภาคพื้นดิน อาศัยอยู่ที่หญ้าและดาวอายพฤกษ์ก็ยินดีร่าเริงบันเทิงใจ พากันประคองอัญชลีนมัสการเหล่าดาที่มีอายุยืนมีบุญมีฤทธิ์ก็พากันบันเทิงใจนมัสการบูชาพระผู้สูงสุดในกาลชนเพราะเห็นความอัศจรรย์ในท้องฟ้าสังขีอีทั้งหลายก็พากันบรรเลงกลองพุ่งดังทั้งหลายก็พากันประโคมในอัมพรพระภาอาเพราะเห็นความอัศจรรย์ในท้องฟ้าสังวันนอและมโหระทึกทั้งหลายก็พากันบรรเลงในอาวเท้าเบี่ยงอุทานว่าวันนี้อางานขนลุกขนชันที่ไม่เคยมีก็เกิดขึ้นแล้วหนอเราจะได้สำเร็จ ประโยชน์แน่แล้ว เราได้ขนาดนั้นแล้ว เพราะได้ยินพุทโธ เทพเหล่านั้นก็เกิดปีติขึ้นทันที ต่างพากันยืนประคองอัญชลี กล่าวว่าพุทโธ พุทโธ หมู่เทพต่างๆในท้องฟ้าก็พากันประนมประคองอัญชลี เปล่งเสียงฮือฮือเสียงสาธุเสียงโห่อึกกระทึกเสียงลิงโลดขับกล่อมบรรเลงเสียงบรรเลงปรบมือและฟ้อนรำพลางอวยดอกมณฑาลบผ้าหนี ปาดสมด้วยโยนยันเปล่งวาจาว่าข้าแก่พระมหาวีระด้วยประการไรเล่าลักษณะอย่างที่พระยุคลบาทของพระองค์ปราบหลวมด้วยประดับด้วยธงชัยวชิระธงประดับอาเครื่องแต่งพระองค์และหอช้าง พระองค์ก็ไม่มีผู้เสมือนในพระรูปกายในศีลในสมาธิในปัญญาและวิมุตติลงเสมอกับพระพุทธเจ้าผู้ที่ไม่มีผู้เสมอในการประกาศพระธรรมจักรกำลังพญาช้างอิบนาอูลเป็นกำลังปกติในพระวรกายของพระองค์ พระองค์ไม่มีผู้เสมอด้วยกำลังพระวรฤทธิ์ในการประกาศพระธรรมจักรท่านทั้งหลายจงนมัสการพระผู้ถึงพระพุทธคุณทุกอย่างผู้พรักพร้อมด้วยองค์คุณครบถ้วนผู้เป็นมหามุนีผู้มีพระกรุณาเป็นนาถะของโลกพระองค์ควรซึ่งการชมการไหว้การสรรเสริญการนอบน้อมและการบูชาทุกอย่างข้าแก่พระมหาวีระคนเหล่าใดเหล่าหนึ่งอันเขาควรไหว้ในโลกคนเหล่าใดควรการไหว้พระองค์ทรงเป็นผู้ประเสริฐสุดแห่งคนเหล่านั้นทั้งหมดผู้เสมือนพระองค์ไม่มี ท่านพระสารีบุตรผู้มีปัญญาว่าผู้ฉลาดในสมาธิและฌานยืนอยู่ที่เขาคิชฌกูฏก็เห็นพระผู้นำโลกเห็นพญาลังกพะเหมือนต้นพญาสารพฤกษ์ที่ออกดอกบานสะพรั่งเหมือนดวงจันทร์ในท้องฟ้าเหมือนดวงอาทิตย์เวลาเที่ยงวันเห็นพระผู้นำโลกเรียงรองด้วยพระรัศมีวาหนึ่งเหมือนต้นประทีปที่ลุกโพลงอยู่เหมือนดวงอาทิตย์แสงอ่อนๆที่อุทัยขึ้นจึงเรียกประชุมภิกษุ500 รูปผู้เกียรติหญิงแล้วผู้คงที่เป็นพระหญิงงานหลวงไหลมนทินทันทีกล่าวว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงปาฏิหาริย์ชื่อโลกวสาธนะทำโลกให้เลี่ยมใส แม้พวกเราก็อยากไปถวายบังคมพระจินเจ้าในที่นั้นมาเถิดเราทั้งหมดอยากไปทูลขออยากไปทูลถามพระจินเจ้าเราพบพระผู้นำโลกแล้วอยากบรรเทาความหลงไหลภิกษุเหล่านั้นเป็นผู้มีปัญญารักษานนสำรวมอินทรีย์รับคำว่าสาธุแล้วก็ถือบาตรจีวรรีบไปหาพระเถระพระสารีบุตรผู้มีปัญญาว่ากับพระหญิงญาติโยมทั้งหลายผู้ไร้มลทินผู้เบือกตนเพราะการเบือกหลงหลุดเข้าไปเว้าด้วยฤทธิ์ พระสารีบุตรเจ้าคณะใหญ่อันภิกษุเหล่านั้นแวดล้อมแล้ว ลีลางามเข้าไปเฝ้าด้วยฤทธิ์ณท้องนภาอากาศเหมือนเทวดา ภิกษุเหล่านั้นมีมารยาทงามไม่ไอไม่จาม มีความเคารพมีความยำเกรงเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ครั้นเฝ้าแล้วก็ดูพระสยัมภูผู้นำโลกเหมือนดวงอาทิตย์อุทัยในนภาอากาศเหมือนดวงจันทร์ในท้องฟ้าเห็นพระผู้นำโลกเหมือนต้นประทีปที่ลุกโพลงเหมือนสายฟ้าแลบในท้องฟ้าเหมือนดวงอาทิตย์เวลาเที่ยงวันภิกษุทั้งหมด500 รูปเห็นพระผู้นำโลกผ่องใสเหมือนห้วงน้ำเหมือนดอกปทุมที่บานงามกล่าวยินดีร่าเริงบันเทิงใจพากันมาครองอัญชลีหมอบนมัสการณราชอาณาจักรของพระศาสดาท่านพระสารีบุตรผู้มีปัญญามากพูดอย่างเหมือนแม้นหนองงอนไงผู้ฉลาดในสมาธิและฌานถวายบังคมพระผู้นำโลกท่านพระโมคคัลลานะผู้มีฤทธิ์มากไม่มีเสมอด้วยกำลังแห่งฤทธิ์พูดอย่างเหมือนแม้พูดอย่างเหมือนแม้นดอกบัวคาเหมือนเมฆฤดูฝนที่คำรามแม้ท่านพระมหากัสสปะเถระที่พระศาสดาทรงยกย่องชมเชยสถาปนาว่าเป็นเอกอัคคะทางธุดงค์คุณก็เหมือนกับทองผุดขึ้นท่านพระอนุรุทธะเจ้าคณะใหญ่เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุผู้มีทิพยจักษุพระญาผู้ประเสริฐของพระพุทธเจ้าก็ยืนอยู่ไม่ไกลท่านพระอุบาลีอันพระศาสดาทรงยกย่องสถาคาสถาบาดาเป็นเอกอัคคะในวินัยผู้ฉลาดในอาบัติอาราบัติอาบัติอย่างนี้ยังแก้ไขได้ท่านผู้แสวงหาบุญปรากฏชื่อว่าอุณนะบุตรพราหมณีชื่อมัญญานีผู้แทงตลอดอรรถะอันอยู่ขุมลุ่มลึกผู้เลิศกว่าภิกษุผู้เป็นพระธรรมกถึกพร้อมทั้งคณะพระมหาวีระมุนีฉลาดในอุปมาผู้ตัดความสงสัยได้ทรงทราบจิตใจของภิกษุเหล่านั้นจึงตรัสอุ่นของพระองค์ว่าอสงไขยที่มีเบื้องปลายอันใครๆตามรู้ไม่ได้มีกี่คือหมู่สัตว์หนึ่งอากาศหนึ่งจักรวาลไม่มีที่สุดหนึ่งพระพุทธญาณที่ประมาณไม่ได้อสงไขยเหล่านั้นใครๆก็ไม่อาจรู้ได้การทำนิต่างๆของเราอัศจรรย์อะไรในโลกความอัศจรรย์อื่นๆที่ไม่เคยมีน่าขนลุกขนชันยังมีมากการใดเรามีชื่อว่าท้าวยังหงุดหงิดในหมู่เทพยังหงุดหงิดการนั้นเทวดาหมื่นโลกธาตุมาชมกันมาครองอัญชลีอ้อนวอนเราว่าข้าแก่พระมหาวีระนี้เป็นการสมควรสำหรับพระองค์ที่จะเสด็จไปอุบัติในพระครรภ์ของมารดาเมื่อจะยังโลกพร้อมทั้งเทวโลกให้ข้ามโอฆะหนองหานขอโปรดจงตรัสรู้ขอโปรดจงตรัสรู้อมตะบทเถิดการใด เราจุติจากเทพชั้นดุสิตก้าวลงในพระครรภ์ กาลนั้นพระธรณีในหมื่นโลกธาตุก็ไหว กาลใดเรามีสัมปชัญญะออกจากพระครรภ์ของพระมารดา กาลนั้นเทวดาทั้งหลายก็ให้สาธุการ หมื่นโลกธาตุก็ไหว ไม่มีผู้เสมอเรา ในการลงโยคัน ในการออกจากครรภ์ เราเป็นผู้ประเสริฐสุด ในการตรัสรู้ ในการประกาศพระธรรมจักร โอ้ ความที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นผู้มีพระคุณมาก น่าอัศจรรย์ในโลก หมื่นโลกธาตุไหวหกครั้ง แสงสว่างใหญ่ก็เกิดน่าอัศจรรย์ น่าขนลุกขนชัน สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเจริญที่สุดในโลก ประเสริฐที่สุดในกาลชน พระชินเจ้า เมื่อทรงแสดงโลก เมื่อทรงแสดงโลก พร้อมทั้งเทวโลก เสด็จจงกรมด้วยพระวรฤทธิ์ พระผู้นำโลก เสด็จจงกรมพลาง ตรัสธรรมกถาไปพลาง จะไม่เสด็จกลับในระหว่างเหมือนที่จงกรม ระยะกี่ศอก ท่านพระสารีบุตรผู้มีปัญญามาก ผู้ฉลาดในสมาธิและฌาน ผู้บรรลุสาวกบารมีด้วยปัญญา จึงทูลถามพระผู้นำโลกว่า ข้าแก่พระมหาวีระ ผู้สูงสุดในกาลชน อภินิหารของพระองค์เป็นเช่นไร ข้าแก่พระผู้เจ้าข้า พระโพธิญาณอันสูงสุด พระองค์ทรงปรารถนาในการใด ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา และวิริยะเป็นเช่นไร ขันติ สัจจะ อธิฏฐานะ เมตตา และอุเบกขาเป็นเช่นไร ข้าแก่พระมหาวีระผู้นำโลก บารมี 10 เป็นเช่นไร อุปบารมีเป็นอย่างไร ปรมัตถบารมีเป็นอย่างไร อธิษฐานอย่างไร ความเป็นใหญ่เป็นเช่นไร บารมีเป็นเช่นไร พระจอมบาทในโลกเป็นอย่างไร เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขาเป็นอย่างไร พระองค์ทรงบำเพ็ญพุทธธรรมทั้งหลาย บริบูรณ์ยิ่งเชิงอย่างไร พระองค์ผู้มีพระสุรเสียงไพเราะ ดั่งนกการเวก ทรงดับความร้อนใจ ปลอบประโลมโลก พร้อมทั้งเทวโลก อันข้าพระองค์ทูลถามแล้ว โปรดทรงพยากรณ์ด้วยเทอญ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศธรรมกถา พุทธจริต พุทธจริตของอดีตชินพุทธเจ้าทั้งหลายที่มาถึงโดยสืบๆ กันมา ของพระพุทธเจ้า เป็นพุทธวงศ์ที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่โลก ในโลกรวมทั้งเทวโลก ด้วยพระบุพเพนิวาสานุสติญาณทั้งหลาย จงฟังพุทธวงศ์ที่ให้เกิดปีติปราโมทย์ บรรเทาความโศกสัน บรรเทาความโศกสัน ให้ได้สมบัติทั้งปวงของเราใส่ใจไว้ ท่านทั้งหลายจงปฏิบัติดำเนินมรรค เป็นเครื่องบำบัดความเมา บรรเทาความโศก เรื่องโอฆสงสาร หน่วยเคารพเทอญ จบ รัตนจังกมกัณฑ์